Episode นี้เยาวราช Calling Me
สวัสดีค่ะเพื่อนๆก็มาพบกับแป้งอีกแล้วนะคะ ในเพจพี่สาวข้างบ้าน อี พี นี้เป็น อี พี ที่ห้าแล้วนะ ถ้าใครยังไม่ติดตามฝากติดตามกันด้วยนะคะ แล้วก็ อี พี นี้นะแป้งจะพาเพื่อนๆไปเยาวราชกัน ดูซิว่าเยาวราชมีอะไรน่ากินบ้างนะ ก็ไปดูกันเลยค่ะ
พี่สาวคะร้านมันอยู่ตรงไหนนะคะ ตามพี่มาค่ะน้อง ค่ะก็ถึงแล้วนะคะเพื่อนๆกับร้านฮกร้านแรกนะคะ ก็ต้องบอกว่าเดอะแก๊งเราไม่ได้กินข้าวกันมาเนาะก็เลยสั่งกันเต็มโต๊ะเลยนั่นไง สั่งกันไปสั่งกันไปสิบกว่าอย่างนะคะ ก็ถ้าสมมติเพื่อนๆมาร้านนี้นะคะ ก็แนะนำอย่าพลาดเมนูหมูชาชูนะคะ อร่อยมากนะคะ แล้วก็อีกอันนึงเนาะก็จะเป็น เนี่ยค่ะ อีกอย่างหนึ่งที่ต้องสั่งก็คือฮักเก๋าทรัฟเฟิลเห็ดทองคำนะคะ ก็ลองไปดูกันนะคะกับร้านฮก ไม่บอกก็รู้นะคะว่าเรามากันเป็นทีม ค่ะทานของคาวเสร็จเราก็มาต่อด้วยของหวานนะคะ เป็นร้านที่ลับมากนะคะ อยู่ในซอยถ้าไม่มี จี พี เอส ก็คงไปกันไม่ถึงนะก็ลับเกิน พี่สาวคะรอหนูด้วย ทาสแมวแล้วหนึ่งนะคะ หยุดถ่ายรูปแมวเดินตามเพื่อนๆไม่ทัน นั่นไง เจอร้านละสำหรับร้านที่สองนะคะ เราไปดูกันดีกว่า ว่าร้านที่สองจะมีอะไรเด็ดๆสำหรับร้านนี้นะคะ มันชื่อ มันชื่อร้านจริงๆค่ะ ก็เป็นร้านไอศครีมนะคะ มาแล้วจ้าไอติมนะคะ ก็สั่งไปสามรสนะคะจำไม่ได้ว่ารสอะไรบ้างนะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบของเพื่อนๆนะคะ ก็ไอติมเขาหลากหลายมากนะคะ แล้วก็มีรสชาติแปลกๆด้วยนะคะ ก็ลองไปชิมกันนะจ๊ะ
อร่อยมากค่ะ ค่ะ อร่อยมาก เปรี้ยว อันนี้เปรี้ยวแบบ เปรี้ยวตะโกน แต่ชอบนะ มันอร่อย
ค่ะก็ตามระเบียบนะคะ อิ่มแล้วก็ต้องถ่ายรูปกันหน่อย ร้านสวยมากนะคะ ข้างใน ก็หามุมกันได้เลยนะคะ มุมที่ชอบ ท่าที่ใช่ อ่ะ ไป
อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ ดี
อ่ะ ไปต่อเลยนะคะกับร้านที่สาม ต้องบอกว่าเราอิ่มมากแล้ว แต่ว่าขอซื้อกลับไปหน่อย เพราะว่าร้านนี้มาเยาวราชห้ามพลาดนะจ๊ะ ก็ร้านเจดานะคะ ก็เจดาปูไข่ดอง บอกเลยนะคะว่าน้ำจิ้มเขาแซ่บมากในย่านนี้นะจ๊ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พี่สาวและผองเพื่อนนะคะ ก็ลาไปก่อนนะจ๊ะ ฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยนะคะ บาย